ต้องสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้ในเกมก็บอกกับ map Pet Simulator X ครับผม ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วใช่ไหมที่ผมทำ quest อันที่สี่เสร็จแล้วใช่ไหมที่เป็น candy หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมแต่ตอนนี้ครับคือ quest สุดท้ายก็คืออันนี้ของจริงแล้วนะครับผม ต้องตีบ้าน Gingerbread Chest นะครับ หรือว่าบ้านขนมขิงก็ได้นะครับผม เพราะว่าต้องตีสี่สิบ สิบครั้งถึงจะได้ hoverboard อันนี้เป็น skin แต่ว่าซึ่งตอนนี้อ่ะ เนี่ยความฝันใกล้เป็นจริงแล้ว ถึง quest สุดท้ายแล้วนะครับผม ผมเนี่ยเหลืออีกครั้งเดียวนะครับผมใกล้จะครบแล้ว เพราะว่าทำไมถึงไม่ฟาร์มเซิร์ฟปกติอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นมันแย่ง <laughs> เพราะว่าเราฟาร์มเซิร์ฟ วี ไอ พี ของเพื่อนผมดีกว่านะ เออ จะได้ทำ quest ง่ายๆเฮ้ยจริงๆอ่ะอาจจะยากตรงเวลาถึง สิบ นาทีเนาะ เพราะว่า spawn เนี่ยมันเกิดทุกโลกนะยกตัวอย่างเช่นคือ spawn World Fantasy World แล้วก็ Tech World ด้วยนะนะ ซึ่งอันนี้ผมรู้ข้อมูลแล้วเนาะตอนเนี้ย เนี่ย ซึ่งก่อนที่ต้องรอไอ้ Gingerbread Chest มา เดี๋ยวผมไปตีไอ้ที่เป็น Take Entry ดีกว่า เพราะว่าคือจำได้ว่าคือเรา คือเราตีบ่อยแล้ว แต่ว่า อ่ะเดี๋ยวระหว่างรออ่ะเดี๋ยวตีอันนี้ก่อน ก่อนจำได้ว่าคืออันเนี้ย อ่ะไม่ต้องตก อ่ะผมมีอะไรจะ คือผมมีอะไรจะสารภาพมาก็คือ อ่ะเพราะว่าอ่าพ่อค้ากึกการอ่ะได้ได้กลับไปปกติแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันเป็นบั๊กเฉยๆใช่ไหมแต่ตอนนี้กลับไปปกติแล้ว ซึ่งใครไปดูดูคลิปที่แล้วไปกดตัวไอได้เลยนะครับผม คือถ้าจะไม่ผิดผมถึงตอนไหนก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมแปะตัวไอให้ เอ้ยเดี๋ยวผมจะ อ่ะซึ่งอันเนี้ยผมไปดูล่าสุดมาก็คือ นี่ไงซันตาพอลที่เป็นเรโบนี่ อันนี้ผมเจอเออเซิร์ฟ วี ไอ พี มาคนเดียวเพราะว่า คืออันเนี้ยคือในระหว่างที่ผมกำลังตีกล่องไอ้กำลังคือระหว่างรอที่ผมกำลังรอไอ้ที่เป็น Gingerbread Chest อ่ะจู่ๆก็โผล่มาก็คือ คือพ่อค้ารับเกิดออกมาแล้วเนี่ยคือคือจะเจอก็คือไอ้ตัวนี้แหละซันตาพอล เอ่อตัว Galaxy Fox แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว mythical ก็คือ Silver Stag นั่นเอง Silver Stag ก็คือมันได้มาจากพ่อค้ากับเหมือนกันแล้วก็พ่อค้าธรรมดาด้วยนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ Amazing นะ นี่ก็คือประสบความสำเร็จของผมนั่นเองนี่ นี่ โอเค เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดคือ achievement ก็คือ เออ นั่นก็คือ เอ่อ Save Christmas Complete all ห้า Christmas Event สองพันยี่สิบเอ็ด Quest หมายความว่าก็คือต้อง ต้องทำให้ครบในวันคริสต์มาส อีเวนต์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็หมายความว่าต้องครบ ห้า quest แสดงว่ามันเป็น ห้า quest เหมือนกันเนาะ เนี่ย โอเค เอ๊ะ ต้องรอ นะ นะ โอเค แสดงต้องรอ จริงๆนะ ตอนเนี้ย นะ ในวันที่ตีอ่ะ เดี๋ยวผมใช้ เอ่อ Table Coin ดีกว่า เพราะว่า Table Coin อ่ะ มันช่วยฟาร์ม ฟาร์มเงินได้ แต่ว่าสิ่ง นะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือมันช่วยเก็บไอ้เงินกิกะเบตด้วยจาก Table Coin อ่ะ จริงๆอ่ะ อาจจะ อาจจะได้เยอะขึ้นเนาะ อาจจะพอประมาณนี้แหละนะ แต่ไอ้กล่อง ไอ้กล่องเทค เทคเชส อ่ะ เป็นกล่องเทคยานอ่ะ มัน มันตีง่ายแล้ว แต่ว่าคือเรามีสักประมาณ สามร้อย billion อาจจะจำไม่ผิดเนาะ อ่ะ อ่ะ คืออาจจะ อาจจะไม่ต่างกัน อ่ะ เอา ใครมาครับ เอา พี่แก <laughs> เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวพี่แกมาได้ยังไงอ่ะ เนี่ยกูพัด <laughs> ผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟวีมา โอ้โห กดถามจริง ดีครับพี่ยาม อ้าว อ้าว อ๋อ เอฟ ซี เรา <laughs> ตกใจบอก เออ นะ มีแขกรับเชิญอีกเหรอ โอ้โห คือกำลังจะ กำลังจะทำคลิปอยู่ โอ้โห มีคนเข้ามาซะแล้ว เชื่ออะไรบ้างอ่ะ อ๋อ น้องคนนี้ เนาะ เป็นเพื่อนคนอื่น แต่ลืมไปว่าเพื่อนผมเต็มอ่ะ โทษที พี่ โอเค ในระหว่างรอคือต้อง ต้องทำไงไอ้กล่องนี้ก่อน คือไม่รู้ว่าไอ้กล่องก่อนนี้มันได้เยอะเนาะ แต่ลืมไปว่าไอ้คุกกี้คูณสามมันได้ทำการเพิ่มขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันจะได้คุกกี้เยอะขึ้น ไอ้ที่ดูคร่าวๆก็คือว่าคือสุ่มไปอ่ะ จำสุ่มไอ้ตู้อันนี้ได้ไหมที่เป็นตัวนั้นอ่ะ คือมันเป็นตัว Legendary สองตัว แล้วก็ตัว Mythical หลายหลายเยอะ แล้วก็มีตัว Exclusive ด้วย ซึ่งอันเนี้ยคือถ้าดูเข้ามามา น้องน่าอาจจะพูดถูกเนาะ คือต้องใช้หนึ่งแสนแก่ล้านคุกกี้ อีก หรือว่าหนึ่งแสน billion เองก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยน้องน่าจะพูดถูกแล้วแหละ แต่ว่าคือจริงๆอ่ะต้องฟาร์มหนึ่งร้อย billion ที่เป็นสกุลคุกกี้ก็ได้นะ อะไร โอ้โห ได้ table damage <laughs> นึกว่าจะได้ table coin <laughs> เฮ้ย เอ๊ะ คืออยากได้มากเลยนะไอ้ไอ้ยา table coin เนี่ย เนี่ยนั้นได้ยาเทป ได้ยา table damage โธ่เอ้ย ถามจริง อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งฟาร์มแป๊บนึงก็ขนมขิงอยู่ที่แฟนตาซีโวแล้ว โอเค ต้องรีบไปเอาเนาะ นะ อ๋อ จริงๆอ่ะมัน คือแปลว่า Gingerbread Chest อ่ะมันเกิดสามารถเกิดทุกที่ได้ไม่ว่าจะเป็น Spawn World Fantasy World ก็ Tech World ด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยเรากำลังตามหาอันนี้อยู่ เพราะว่าเราถึง quest สุดท้ายพอดีด้วย นะ เนอะฮัลโหล Gingerbread อยู่ไหนอยู่ที่ซามูไรเปล่า ไม่มีบิตแต่ candy ทั่วไปเรื่อยๆ <laughs> candy มีไหม ไม่มี อืม อันนี้มีไหม ก็ไม่มีอ่ะ คือว่า Heaven Island มันก็ไม่มีเหมือนกัน เอิมอย่าบอกก็ว่าน้องตีไปแล้วเนี่ย <laughs> ตีก็บ้าแล้วอยู่ที่ Enchant Forest เนี่ย <laughs> น้องยังไม่ได้ตี อ่ะ โอเค ความใฝ่ฝันก็ใกล้จะเป็นจริงแล้ว มา ตี เย้ โอเค ได้แล้ว อย่างที่บอกก็คืออ่ะ มันเป็นสเก็ตบอร์ด skin ด้วยนะ skin hoverboard เนาะ ไม่รู้ว่าจะ โอ๊ย กดผิด <laughs> ไม่รู้ใช้ได้ปะ เฮ้ย ใช้ได้ เออ เออ จริงๆไม่ต้องเติม Robux ก็ได้ เอาแค่ฟรีๆก็พอ <laughs> เออ ดีนะไม่ต้องเติม สองร้อยห้าสิบ Robux อีกต่อไปอ่ะ มันเป็น skin skin hoverboard จริงๆด้วย อ่ะ อ่ะ คือเคลื่อนความเร็วมันก็จะคล้ายๆนิดนึง ดีนะไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินไปก็ได้นะ ใช้ hoverboard แทน อ่ะ ถ้าอยู่ใช้ปุ๊บ อ่ะ โอเค อ่ะ นะ โอเค เดี๋ยวลอง อ่ะ เดี๋ยวลองไปอวด อวดที่ เท เอ็น ที ดีกว่าเนาะ อ่ะ ดีนะไม่ต้องเดิน เดินไปไกลเนาะ อ๋อ ใช้ hoverboard แทน อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองความทดสอบดีกว่าเนาะ นะ แต่ว่าน่าจะสู้ hoverboard ไออันนี้ไม่ได้เนาะ hoverboard ไอที่เป็นแปดธรรมดา คือมันต้องเติม game pass แต่ส่วน hoverboard อันนี้อ่ะ คืออันเนี้ยน่าจะเคลื่อน เคลื่อน เคลื่อนได้นิดนึง แต่ว่า ความเร็วมันขั้นระดับหนึ่ง <laughs> อืม อาจจะ อาจจะสวย hoverboard อันนี้ก็ได้เนาะ ตอนเนี้ย อ่ะเออ hoverboard มันเท่นะ อ่ะโอเค เออ achievement ก็ได้แล้วเนาะตอนเนี้ย เอ้า กล่องแตกด้วย โอ้ยโอเค แต่โอ้โห lag <laughs> ภาพกระตุกเล็กน้อย อ่ะแต่คือไอ้ภาพที่เป็นกระตุกกล้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่า อ่าเราปรับกราฟิกอีกอีกอีกเท่าไหร่อ่ะอ๋อสองคือเราไม่ได้ปรับกราฟิกเยอะ เอ้าก็ผิด ลืมปิดอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กดอันนี้เฉยๆอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับสเก็ตบอร์ดอันนี้ที่เป็นรถรางของซันต้านะ ที่เป็นแบบ skin เนี่ยเป็นอะไรที่ ใช้ได้นะ คือน้องสาวก็พูดถูกเนาะคือมันเป็น skin ที่แบบคือเอาไว้เติม แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นจ่ายฟรีที่ สามารถลองใช้สเก็ตบอร์ดอันนี้ได้ เพราะว่าต้องทำห้า quest เท่านั้นนะครับผม คือถ้าจำไม่ผิดคือไออีเวนต์เนี่ยมันน่าจะหมดตอนไหนก็ไม่รู้น่าจะ ตอนวันเสาร์นั่นแหละนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะ โอเค คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวขอลาไปด้วยสเก็ตบอร์ดอันนี้ <laughs> รถรางของซันต้า อ่า จริงๆแล้วมันก็สวยเนาะ พอนะ คือถ้าเป็นอันนี้ โอ๊ยพอแล้ว <laughs> กิงเกอร์เบสก็เกิดไปแล้วอยู่ที่เทปโบอันนี้ อันนี้น่าจะครบแล้วเนาะ เออทั้งค่า quest เนาะ เออ ไป จบคลิป